สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยวรรณ ศรีแก้ว นิสิตคณะการบัญชีและการจัดการ สาขาบริหารการเงิน มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเลยที่น่าสนใจนะคะ ก่อนเราจะไปรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของจังหวัดเลย เราจะมารู้จักประวัติความเป็นมาของจังหวัดเลยกันก่อนนะคะ จังหวัดเลยก่อตั้งโดยชนเผ่าไทยที่สืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษที่ก่อตั้งอาณาจักรโยนก โดยพ่อขุนบางกลางหาวและพ่อขุนผาเมืองได้อพยพผู้คนจากอาณาจักรโยนกที่ล่มสลาย เดินผ่านดินแดนล้านช้าง ข้ามลำน้ำเหือง ขึ้นไปทางฝั่งขวาของลำน้ำหมัน จนถึงบริเวณที่ราบ พ่อขุนผาเมืองได้ตั้งบ้านด่านขวา ส่วนพ่อขุนบางกลางหาวได้แบ่งไพร่พลข้ามลำน้ำหมันไปทางฝั่งซ้าย สร้างบ้านด่านซ้าย จากนั้นได้อพยพขึ้นไปตามลำน้ำและได้สร้างหมู่บ้านหนองคูขึ้น พร้อมกับนำชื่อหมู่บ้านด่านซ้ายมาขนานนามหมู่บ้านหนองคูใหม่ เป็นเมืองด่านซ้าย และอพยพไปอยู่ที่บางยางในที่สุด ต่อมามีชาวโยนกกลุ่มหนึ่งได้อพยพมาตั้งบ้านเรือน ระหว่างชายแดนตอนใต้ของอาณาเขตล้านช้างอยู่ระยะหนึ่งก่อนที่จะอพยพหนีภัยสงคราม ข้ามลำน้ำเหืองมาตั้งเมืองเซไลขึ้น จากหลักฐานสมุดข่อยที่พบเมืองเซไลอยู่ด้วยความสงบร่มเย็นมาจนกระทั่งถึงสมัยเจ้าเมืองคนที่ห้าเกิดทุกพระพิกภัยขึ้น จึงได้พาผู้คนอพยพไปตามลำแม่น้ำเซไล และได้ตั้งบ้านเรือนขึ้น ขนานนามว่าห้วยหมาน ในปีพ.ศ. 2396 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ทรงพิจารณาเห็นว่าหมู่บ้านแห่ซึ่งตั้งอยู่ริมห้วยหมาน และอยู่ใกล้กับแม่น้ำเลย มีผู้คนเพิ่มมากขึ้น สมควรจะได้ตั้งเป็นเมือง เพื่อประโยชน์ในการปกครองอย่างใกล้ชิด จึงได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดตั้งเป็นเมือง เรียกตามชื่อนามของแม่น้ำเลยว่า เมืองเลย ต่อมาในปีพ.ศ. 2440 ได้มีประกาศใช้พระราชบัญญัติลักษณะการปกครองพื้นที่ รศ. 116 แบ่งการปกครองเมืองเลยเป็น 4 อำเภอ อำเภอที่ตั้งเมืองคืออำเภอกุดป่อง ในปีพ.ศ. 2442 ถึง 2449 ได้เปลี่ยนชื่อเมืองเลยเป็นบริเวณลำน้ำเหือง และในปีพ.ศ. 2450 ได้มีประกาศกระทรวงมหาดไทยลงวันที่ 4 มกราคม พ.ศ. 2450 ยกเลิกบริเวณลำน้ำเหือง ให้คงไว้เฉพาะเมืองเลย โดยให้เปลี่ยนชื่ออำเภอกุดป่องเป็นอำเภอเมืองเลย จนถึงปัจจุบัน ค่ะสำหรับคำขวัญของจังหวัดเลยนะคะ เมืองแห่งทะเลภูเขาสุดหนาวในสยามค่ะ ต่อไปดิฉันก็จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของจังหวัดเลยนะคะ
กว่าจะเจอรักแท้ที่ต้องการวันเวลายาวนานคือการพิสูจน์ ว่าใคร ที่จะมีรักจริงสักที มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเจอ คนดีๆสักคนจะเดินเข้ามา ในหัวใจ ให้ชีวิตสมบูรณ์อย่างนี้ เธอคนเดียวที่ฉันภูมิใจ เธอคนเดียวที่ฉันซึ้งใจ รู้ไหมว่าการกระทำของเธอมันซื้อหัวใจฉันไป หมดแล้ว ที่นอกหน้าต่างเกิดเรื่องร้ายๆจะถูกใครๆทำร้ายฉันไม่หวาดกลัวเธออยู่ข้างฉันเสมอ เมื่อไรที่เจ็บจนเสียน้ำตาแค่มองหันมาจะเจอ คนเดียวที่คอยจะเช็ดน้ำตาให้ฉัน เมื่อมีพายุฝนกระหน่ำคนคนเดียวที่พร้อมเดินตามเปียกปอนไปพร้อมๆกันคือเธอ ฉันก็รู้ว่าฉันนั้นโชคดีที่บังเอิญมาเจอคนที่รู้ใจ เข้าใจ ไม่ว่าฉันจะเป็นอย่างไร มันไม่ใช่ง่ายๆที่จะเจอ มีคนเป็นล้านคนที่เดินเข้ามา โชคดี ที่ได้พบได้เจอกับเธอ เธอคนเดียวที่ฉันภูมิใจ เธอคนเดียวที่ฉันซึ้งใจ รู้ไหมว่าการกระทำของเธอมันซื้อหัวใจฉันไป หมดแล้ว ที่นอกหน้าต่างเกิดเรื่องร้ายๆจะถูกใครๆทำร้ายฉันไม่หวาดกลัวเธออยู่ข้างฉันเสมอ เมื่อไรที่เจ็บจนเสียน้ำตาแค่มองหันมาจะเจอ คนเดียวที่คอยจะเช็ดน้ำตาให้ฉัน เมื่อมีพายุฝนกระหน่ำ คนคนเดียวที่พร้อมเดินตามเปียกปอนไปพร้อมๆกันคือเธอ คนเดียวที่รักฉันจริง คือเธอ